ท่านผู้ชมครับนำท่านผู้ชมกลับมาในรายการแหล่งข่าวรอบเกาะช่วงคุยกับผู้นำ ก็วันนี้เราจะ มาคุยกับผู้นำของท้องถิ่น ในเทศบาลนครภูเก็ต แล้วก็ได้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมทุกท่านและครับ ซึ่งก็ท่านมีตำแหน่งเป็น รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตก็คือรองถาวร จิรพัฒนโสภณ จะคุยกันถึงเรื่องน้ำประปานะครับเพราะว่าปัจจัยน้ำนี่เป็นหัวใจสำคัญของการ ขับเคลื่อนการดำรงวิถีชีวิตของคน ทั่วทั้งจังหวัดโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยน้ำประปาก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากมายมีท่านผู้ชมมากมายและท่านพี่น้องประชาชนจำนวนมากมายได้สะท้อนปัญหาได้ร้องเรียนผ่านทาง ideatv 8 บางผ่านทางเครือข่ายต่างๆสื่อต่างๆก็มีมากมายหลายสื่อทางนี้ก็ต้องการที่จะให้มีน้ำที่ดีมีคุณภาพไว้อุปโภคบริโภคนะครับซึ่งก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตรองถาวร จิรพัฒนโสภณสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอบคุณท่านเป็นเบื้องต้นที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการมาพูดคุยกันนะครับ
ครับด้วยความยินดีฮะ
ครับ ก็คงจะ ไม่อธิบายอะไรมากก็คงจะ เริ่มที่จะพูดคุยกัน ดังที่ผมได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาปัญหาน้ำประปา แต่ว่าก่อนอื่นอยากทราบถึงโครงสร้างของการบริหารจัดการการประปาเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยมีโครงสร้างเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก่อนอื่นก็คือว่า เทศบาลนครภูเก็ตนะฮะมีระบบผลิตประปาเป็นของตัวเองนะฮะ
ครับ ครับ
บริการอยู่ในเขตเทศบาลกับเขตรอยต่อข้างเคียง
ครับ
บางส่วนนะครับซึ่งเรามี
ครับ
โรงผลิตน้ำประปาเองนี่มีอยู่3แห่งนะฮะก็คือแถวบริเวณถนนดำรงนะฮะ
ครับ อืม
ที่3กองในเขตรัศดานะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สวนหลวงมี
ครับ
และอีซองแห่งที่เราเสริมเข้ามาคือเป็นของเอกชน
ครับ
กับของการประปาส่วนภูมิภาค
อืม
อันนี้คือภาพรวมนะฮะ
ภาพรวมครับ
กำลังผลิตน้ำของเราเนี่ยประมาณ 65% ของ กำลังผลิตทั้งหมดนะฮะส่วนที่เหลือเราก็จะซื้อจากของเอกชนกับการประปาส่วนภูมิภาคเข้ามาเสริมนะครับ
ครับ ครับ เราซื้ออัตราที่แพงไหมครับท่านรองนายก
ถ้าเราซื้อจากเอกชนฮะอยู่ในอัตราที่ 11.75 บาทนะฮะ
ต่อ
ต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
นะครับก็คือพันลิตรนะครับ
อืม
แล้วก็เราซื้อจากการประปาส่วนภูมิภาคลูกบาศก์เมตรละ21 บาท
อืม
นะฮะเรามาให้บริการ เราคิดในอัตราเริ่มต้นที่ 4.75 บาท
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถือว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องของรายได้พอสมควรนะครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วตอนนี้ปัญหาเรื่องของ การผลิตน้ำประปาเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านรองก็คงจะได้ยิน ผมก็ได้ยินและหลายคนก็ได้ยินก็คือปัญหาว่าจะมีบางจุดบางพื้นที่จะมีพี่น้องประชาชนจะบ่นสะท้อนว่าน้ำไหลไม่คลองบาง น้ำไม่สะอาดบางตรงนี้มันประเด็นปัญหามันมาจากจุดไหนบางครับ
จริงๆทั้งหมดมันมีเรื่องหลักๆก็คือเรื่องระ
ครับ
บบผลิตนะครับ
อืม
เนื่องจากเทศบาลนครภูเก็ตให้บริการระบบ การผลิตประปาเนี่ยมาเป็นเวลานานนะฮะตอนนี้เราได้เริ่มมีการปรับปรุงระบบนะฮะ
ครับ อืม
โดยเราเริ่มต้นแห่งแรกก็คือบริเวณของ โรงกรองที่สามกรอง
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเราได้ปรับปรุงระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระบบโรงกรองที่สามกรองเนี้ย เราสามารถนำน้ำประปาเนี่ยส่งปอนมาถึงบริเวณ สามแยกตรงบริเวณวชิระ
ครับ
นะครับแล้วก็ป้อนให้ประชาชนแถวบริเวณรัศดาบางส่วนนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็กินบริเวณตรงนั้น
อืม
เราปรับปรุงระบบมาก็ปรากฏว่าตอนนี้น้ำคุณภาพน้ำบริเวณสามกองถือว่าใช้ได้
ใช้ได้นะ
มันมีบางที่มันมีคุณภาพดอยลงไปบาง
อืม
คือกับคุณภาพน้ำดิบที่เข้ามานะฮะ
ครับ
ในส่วนของถนนดำรงเราก็เพิ่งปรับปรุงเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
ตอนนี้การผลิตประปาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ที่มันมีปัญหาคือหลักๆก็คือตรงบริเวณที่โรงผลิตที่ส่วนล่วง
ครับ
นะครับเนื่องจาก โรงผลิตที่ส่วนล่วงเป็นโรงงานเก่านะฮะ
อืม
แล้วน้ำที่มาเนี้ยคุณภาพน้ำอาจจะน้ำดิบนะฮะอาจจะไม่ได้ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่
ครับ
มันทำให้การผลิตเราเริ่มมีปัญหานะฮะทำให้น้ำบริเวณโซน ถนนเจ้าฟ้านะฮะบริเวณหมู่บ้าน แถวแถวหน้าโรงเรียนดาวลุงเนี่ยอาจจะมีปัญหาบางนะฮะในส่วนซักดิเดตเนื่องจากซักดิเดตเนี่ยเป็นบริเวณที่อยู่ที่สูง
ครับ
นะครับทำให้เราจำเป็นเนี่ยจะต้องนำน้ำมาจากการประปาส่วนภูมิภาคเข้ามาทาง
อืม
สุสานกวางตุ้งนะฮะเข้ามาป้อนบริเวณซักดิเดตซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้เนื่องจากเราจำเป็นต้องซื้อในราคาที่แพงนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาป้อนบริเวณซักดิเดตส่วนหนึ่งนะฮะ
ครับ
อีกทีนึงก็คือ ตรงบริเวณของบริเวณถนนแม่ล้วนทางโรงเรียนไทยหัวเราก็นำน้ำจาก
อืม
การประปาส่วนภูมิภาคเข้ามาถนนวิชิตสงครามนะฮะ
ครับ
มาเรียงจนถึงบริเวณของ สี่แยกตรงโรงฆ่าสัตว์
ครับ
นะฮะก็ นำน้ำจากการประปาส่วนภูมิภาคเข้ามานะฮะทีนี้ปัญหาที่น้ำมันมีคุณภาพบางทีมันมีสีนะฮะอันนี้เราทราบแล้วเราพยายามแก้ไขนะฮะ
ครับ
เนื่องจากน้ำของเราเนี่ยเราเอามาจากคุ้มน้ำเป็นส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็เคลื่อนบางวัด
อืมอืม ครับ
นะครับ เราเป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าในน้ำของเรานั้นเราจะมีเหล็กกับแมงกานีสในปริมาณที่สูงนะฮะเพราะในช่วงหน้าแล้งเนี้ยเหล็กกับแมงกานีสมันจะมีมาก
อืม อืม ครับ
ระบบเราบางครั้งเนี่ยพอเรากำจัดแล้วมันกำจัดไม่หมด
ครับ
นะครับมันก็ทำให้หลุดหลอดเข้าไปเส้นท่อแล้วก็ตกตะกอนเกิดขึ้นนะฮะแต่โดยวิธีการทันทีที่เรารู้เนี่ยเราจะมีการ โบรน้ำก็คือการเอาน้ำออกจากบริเวณท่อทานก็คือท่อแดงที่เป็นท่อดับเพลิงนะเราก็จะโบรน้ำออกเป็นจุดๆไปเลยโดยมีตารางในการโบรน้ำออกเพื่อแก้ปัญหาน้ำแดงตรงนั้นนะฮะ
ครับ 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 อืมเป็นช่วงๆนะครับนะ
ครับ
ที่นี่ปัญหาอยู่ที่ว่าคือ ตอนนี้นี่ครับ อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เทศบาลนครภูเก็ตนี่ในฐานะที่ท่านรอง <coughs> ถาวรได้เป็นผู้กำกับดูแลเรื่องของน้ำประปาอยู่นี่เราได้มีโครงการที่จะมาถึงในระยะยาวเนี่ยคือจะ สามารถที่จะผลิตน้ำที่เมื่อ ที่เราวัดว่างกันไว้ประชาชนเขาเราว่างไว้แล้วน้ำใสสะอาดไร้คลองอะไรแบบเนี้ย ในระยะยาวนี้เราคาดว่าเราจะวิเคราะห์ไว้สักกี่ปีได้ที่เราสามารถจะทำถึงจุดนั้นได้
ก็ทั้งหมดนี้ฮะมันขึ้นอยู่ว่าแหล่งน้ำดิบเราสามารถหามาได้มากขนาดไหนนะตอนนี้เราจะมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำดิบนะฮะ
อืม อ๋อครับ
หลักๆนี่เรามีแหล่งน้ำดิบมาจากเขื่อนบางหวาด
ครับ
นะฮะเป็นประมาณสัก 70% ของการผลิตของเราทั้งหมดนะฮะ
ครับ อืม
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคุ้มน้ำของเทศบาลเองที่เรามีอยู่นะครับ
ครับ
ถ้าเราสามารถมีแหล่งน้ำดิบที่เพียงพอนะครับซึ่งตอนนี้ชลประทานเองเนี่ยกำลังจะมีการขยายสั้นเขื่อนของเขื่อนบางหวาด
ครับ อืม
ตอนนี้เก็บน้ำได้ประมาณ7ล้านกว่าคิว
ครับ
ถ้าขยายสั้นเขื่อนแล้วเนี่ยสามารถ เก็บน้ำได้ถึง10ล้านคิวก็อยู่ในแผนของชลประทาน
ครับ ครับ
ทีนี้ปริมาณน้ำดิบเมื่อมันมากขึ้นเราก็สามารถมาผลิตปั๊บมากขึ้น ที่มันมีปัญหาในปัจจุบันก็คือว่า เราต้องอาศัยน้ำฝน
ครับ
น้ำฝนน้ำที่ฝนตกลงมานะฮะแล้วก็ถ้าพอช่วงปลายหน้าแล้งเราจะมีปัญหามาปัจจุบัน
อืม
น้ำดิบที่อยู่ในเขื่อนบางหวาดเรือไม่ถึงล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะ
อืม
ซึ่งการประปาส่วนภาคกับเทศบาลนครภูเก็ตเป็นคนใช้น้ำอยู่ นะครับซึ่ง
ครับ
เดือนนึงนี่ใช้น้ำจากเขื่อนบางหวาด ของเทศบาลนี่ใช้อยู่ประมาณ700,000คิว
ครับ
นะฮะ ของ การประปาใช้อยู่ประมาณล้านกว่าคิวประมาณ1,400,000คิว
ครับ
ไปเสร็จแล้ว2 ล้านกว่าคิว
อืม
ตอนนี้เราก็มีความน่าเป็นห่วงอยู่ว่าน้ำใน เขื่อนบางหวาดอาจจะไม่พอถ้าฝนไม่ตกเลยนะตอนนี้เราก็เป็นห่วงอยู่แต่ในขณะเดียวกันของเทศบาลเองเนี่ยนอกจากคุ้มบางหวาดเราจะมีคุ้มของเทศบาลเองมีซอกอยู่ซองสามแห่งก็คือคุ้มที่สามกองนะฮะตรงข้ามคุ้ม
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ศูนย์ผีเสื้อ
ครับ
นะครับแล้วก็อีทีนึงที่เป็นของเอกชนก็คือของเพลินเนี่ยที่คุ้มซอยพเนียงก็มีอีกคุ้มนึงแล้วก็มีข้องคุ้มหลุงละวีอีกคุ้มนึงนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามาทางส่วนล่วงก็เราจะมีคุ้ม ของส่วนล่วงอีกคุ้มนึงเป็นตัวสำรองอยู่เราคิดว่าทางสามคุ้มที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็สามารถสำรองจนกระทั่งไปถึง ถ้าฝนไม่ตกเลยนะฮะจนประมาณ
ครับ
กลางเดือน พฤษภา นะฮะ ซึ่งสามารถสำรองได้ระดับหนึ่งนะครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า เมื่อตั้งแต่ที่ผ่านมาจนไปถึงกลางเดือนพฤษภาถ้าฝนไม่ตกเลยเนี่ยครับ น้ำดิบในคุ้มต่างๆที่เป็นแหล่งน้ำดิบของการประปาเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยแสดงว่าน้ำหมด
น้ำโอกาสจะหมดนะครับครับผม
โอกาสจะหมดนะครับ คือได้ถึงถ้าหากว่าถ้าถึงจุดนั้นจริงๆนี่เรามีวิธีการมันเปลือบางกับที่ได้เตรียมแผนไว้
ตอนนี้เตรียมแผนก็คือว่าหนึ่งเราจะต้องซื้อน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคเข้ามาเสริมนะฮะ
อืม
เนื่องจากการประปาเองในปัจจุบัน เคลื่อน ที่ท่าล่างนะฮะ
ครับ
บางเหนียวดำ
บางแนวดำครับ
ซึ่งปัจจุบันสามารถเก็บน้ำได้ประมาณ 5-6 ล้านคิวนะฮะ
ครับ
การประปาสามารถส่งป้อนเข้ามาในเมืองได้นะฮะส่วนนึงอันนี้คือเป็นตัวเสริมอันนี้คือกรณีวิกฤตจริงๆ
ได้ อ๋อครับ อืม
ซึ่งการจะบอกวิกฤตนี้ก็ต้องมีการประชุมหลวงกับชลประทานแล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคโดยมีทางจังหวัดจะเป็นคนประกาศอีกทีนึง
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ที่ท่าเมื่อเดียวก็คือว่าแผนในการพัฒนาเราเป็นแบบไหนนะฮะตอนนี้คือแหล่งน้ำดิบเนี่ยถ้าเราสามารถแก้ปัญหาเรื่องแหล่งน้ำดิบได้นะครับ
ครับ ครับ
ระบบผลิตเองเนี่ยเราก็ได้ปรับปรุงไปซ่องแห้งแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกที่เจ้าฟ้าอย่างเดียวเมื่อเราปรับปรุงที่เจ้าฟ้าเมื่อระบบผลิตเราสมบูรณ์พอนะฮะแล้วก็สามารถกำจัดเหล็กกับแมงกานีสที่มันเป็นปัญหาอยู่ในโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งได้
ครับ
ระบบผลิตเราก็คิดว่าจะน้ำจะได้จะมีคุณภาพที่ดีนะครับ
ครับ เคลื่อนที่เจ้าควานี่ไม่ถึงว่าคุ้มแต่ข้างส่วนล่วงนะครับนะ
ครับ
ข้างส่วนล่วงมันจะมีคุ้มอยู่แต่ว่าติดน้นบริเวณส่วนล่วงด้วยทีนี้มันจะมีคุ้มอีกคุ้มนึงแต่ว่าอยู่ด้านทางไปอำเจ้าสู่กองเดี๋ยวนาคานะครับอีกคุ้มนึงอันนั้นก็เป็นส่วนของในเทศบาลด้วยไหมครับไม่ถึงคุ้มย่อยแต่ตอนนี้มีกำลังขุดหลอกอย่างมากมายเลย
ใช่ฮะคือคุ้มที่ส่วนร่วงจะมีซ่องคุ้มนะฮะก็อยู่ติดกันน้ำ
อ๋อ
มาจาก เมืองเจ้าฟ้า
ครับ
นะฮะน่าจะ เวลาน้ำจากฝนตกหนักทางเมืองเจ้าฟ้าเนี่ยน้ำก็จะไล่ผ่านเข้ามาแล้วก็มาเก็บที่มาจบอยู่ที่คุ้มตรงนี้ก่อนที่จะลงคลองท่าแขงไป
ครับ อื ม ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็สามารถเก็บน้ำในปริมาณมากพอสมควรนะฮะตอนนี้ชลประทานเนี้ยเขาก็มาขุดลอกให้เรา
ครับครับ ครับ
นะครับ
ครับ ที่นี่เมื่อ ในอนาคตก็เชื่อว่าแหละเพราะว่าในสังคมมันก็จะมีคนเพิ่มมากขึ้นจำนวนบ้านเรือน ความหน้าแน่นของประชากรมันจะเพิ่มมากขึ้น ความต้องการของการใช้น้ำมันก็จะมีมากขึ้นด้วยตรงนี้นะครับมันก็จำเป็นจะต้องมีการสื่อน้ำมา แล้วก็น้ำที่มีอยู่กับกระบวนการการผลิต ที่นี่กระบวนการผลิตทั้งหมดต่างๆซื้อมาและผลิตเองเนี่ย มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ถามจริงๆว่าตอนนี้การประปาเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยขาดทุนหรือว่ากำไร
จริงๆณปัจจุบันนะฮะ รายรับเรา กับรายจ่ายเนี่ยรายจ่ายเพิ่มขึ้นเยอะเพราะว่าเราต้องซื้อน้ำที่มีต้นทุนที่สูงคือเมื่อก่อนเราสามารถหาแหล่งน้ำดิบโดยที่เราไปข้ออนุเคราะห์ก็จะเข้ามานะฮะไม่ว่าเป็นของ
ครับ ครับ
บริษัทในบริษัทเครือในบริษัทเพลินที่เราดูดน้ำโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าน้ำดิบนะฮะ
ครับ
ปัจจุบัน ต้นทุนน้ำทุกแห่งเราต้องมี เอาเงินไปจ่ายนะฮะ
ครับ
ข้องบางวัดเองเนี่ยปัจจุบันเราจ่ายลูกบ้านเม็ดละ50 สตางค์
อืม
บวกค่าไฟอีกประมาณบาทก็เกือบบาท50นะฮะ
ครับ
ในส่วนที่ของเราที่ฟรีจริงๆก็คือคุ้มของเทศบาลเองที่เรามีอยู่2-3แห่ง
ครับ ครับ
นะครับ สรุปก็คือว่าต้นทุนปัจจุบันเราสูงขึ้นขากำจัด เขาเรียกว่าวิธีการกระบวนการผลิตก็ต้องใช้ต้นทุนมากขึ้นเนื่องจากคุณภาพน้ำปัจจุบันเนี้ย
อืม ครับ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ
นะฮะคุณภาพน้ำปัจจุบันมันมีชุมชนเกิดขึ้นเยอะนะฮะน้ำเวลามันผ่านชุมชนเนี่ยทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยมันด้อยลงนะพอด้อยลงเราก็จำเป็นต้องใช้สารเคมี เข้ามาช่วยในการบำบัดมันก่อนเพื่อจะทำให้การผลิตมันออกมาคุณภาพที่ดีตรงนี้ทำให้ต้นทุนต่างๆมันเพิ่มขึ้นเยอะมากพอสมควร
ครับ ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านกำลังอยู่กับผม แล้วก็อยู่กับท่านรองถาวร จิรพัฒนโสภณ ในรายการคุยกับผู้นำทางรายการแหล่งข่าวรอบเกาะ ideatv 8ครับ กาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ถ้ามีข้อสงสัยต้องการจะสอบถามต้องการจะนำเสนอแนะหรือจะสะท้อนปัญหานะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็076 212 921นะครับมุ่นกันเข้ามาได้ตอนนี้โทรศัพท์มาแล้วครับหนึ่งสายครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กับผม
ครับครับ
เดี๋ยวครับประธานโทษครับ
ท่านรอง ท่านรองครับ
ประธานโทษครับท่านช่วยเบาเสียงทีวีท่านสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนครับ
ครับครับเรียบร้อยแล้วครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเชิญเลยครับ
ครับครับคือผมมีเหลืองจะท่านรองท่าวัวสักนิดนะครับ
ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับครับคือผมเห็นคุ้มบ่อน้ำที่หน้าวัดวิจิตรสังฆารามนะครับเห็นเขียนมีป้ายชื่อว่า บ่อน้ำสาธารณะเทศบาลเมืองภูเก็ต แต่ว่าปัจจุบันนี้ผมเห็นรถน้ำไม่ทราบของใครนะครับจอดเป็นแถวแล้วดูดน้ำไปค่ายตีฟรีครับ
อ๋อ
ทีนี้ผมอยากถามว่าเทศบาลได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทต่างๆหรือเปล่าครับ
ครับก็เรื่องนี้ก็คือ เดิมตรงนั้นเป็นบ่อน้ำสาธารณะ
ครับ
นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนก็วัดควรนะฮะก็มามีการเขาเรียกว่ามาดูดฟรี
ที่วัดควรนะวัดควรนะครับวัดควร ครับ
แล้วก็เกิดปัญหากันก็คือในอดีตนะฮะก็มีปัญหาเกิดการเขาเรียกว่าต่างคนต่างมาแย้งกันแล้วเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งในอดีตนะฮะ
ครับ ครับ
สุดท้ายเทศบาลก็ใช้วิธีก็คือว่าหาเอกชนมาลายนึงเพื่อมาไปคนดูแลตรงนั้นโดย
ครับ
จ่ายค่าเช่าให้กับเทศบาลนะครับซึ่งตัวเลขตัวนี้ต้องท่ามไฟจัดหาประโยชน์นะฮะ
ครับ ครับหมายถึง
แต่ผมรู้ว่าอดีตมันมาแบบนี้นะฮะ
ครับที่สำนักคลังใช่ไหมครับ
ครับ
สำนักคลัง กที่ฐานตามมาก็แสดงว่าเป็นห่วงใยว่าเทศบาลจะได้รับรายได้ตรงนี้ด้วยหรือไม่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่กระแสผมเลยว่าชาวบ้านที่ว่าไปดูดน้ำฟรีๆไปใช้น้ำฟรีครับ
ครับ อ๋อเราไปค่ายต่อ
เสียน้ำเสียได้เสียขาวของเขาไปให้วัดหรือเปล่าให้เทศบาลบ้างหรือเปล่าครับผม
อ๋ออ๋อครับครับ
ต้องจ่าย
ไปจอดหัวหลุงเช้า วันนึงเป็นร้อยร้อยคันนะร้อยเที่ยวครับ
อ๋อครับครับ
ไปเที่ยวข้างนั้นแล้ว
จ่ายใช่ไหมครับจ่าย
จ่าย
ผมว่าเอ๊ะเทศบาลพูดลงว่าน้ำประปาว่าพอดีผมเปิดเจอพอดีครับ
อ๋อ
อ๋อจ่ายฮะจ่าย
<laughs> จ่ายครับจ่าย
นี่จ่ายชาวเช้า
คือเลยอะไรน้ำบ่อนี่น้ำดีๆใส่ไม่ดูดน้ำไปใช้ครับ
จ่ายจ่าย
อ่าฮะ
ครับครับ
ครับ
จ่ายจ่ายจ่ายครับจ่ายเทศบาลครับจ่ายเทศบาลด้วย
เอาใจเทศบาลนะครับ
จ่ายเทศบาลฮะ
ครับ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 
ผมว่านั่นแหละผมเห็นเหมือนผมเสียได้น้ำครับผมพลาดไปทุกวันผม
ครับ
มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
<laughs>
ครับ
โอ้ครับครับดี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 นี่คือจิตสาธารณะ
บ่อน้ำมันต้องซ่องบ่อน้ำดีๆด้วยน้ำสามารถเป็นชาได้เป็นน้ำกินเลยได้เลยบ่อน้ำกับน้ำใสเก็บไว้ผมเด็ก
ครับ ครับ อ่า ครับครับ
ครับ
กูเก็บตั้ง
ครับ
ครับ
เด็กๆผมเห็น
อ่าจ่ายจ่ายจ่ายนามโบราณโบราณโบราณ
ตอนนี้ได้เด็กๆครับ
ครับ
ครับ
เลยว่าถ้าทางเทศบาลสามารถเอาตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้ก็เป็นรายได้ของเทศบาลก็
ครับ
มันก็ดีครับ
ครับครับครับ
ครับ
ครับไม่เลยครับครับคุณดาน
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รายการครับคุณลองท้าวนคุณวันด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ นั่นคือ นี่คือชาวบ้านเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเอ็น บรรดาผู้เอาน้ำไปค่ายทางไร่นี่ก็ติดป้ายก็เขียนแบบบ่อสาธารณะ เทศบาลอาจารย์การกำลังของเทศบาลนครภูเก็ตท่าน ผู้ชมทางบ้านก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วเทศบาล ได้ก็ไปใช้แล้วก็ไปค่ายกันเทศบาลมีส่วนได้หรือไม่อันนี้ก็ยืนยันได้ว่า
ครับ
คือต้องจ่ายผู้นะต้องจ่ายเทศบาลนะครับ
ต้องจ่าย ครับ ครับ
ท่านอื่นนะครับถ้ามี ข้อสงสัยหรือว่าข้อนำเสนอแนะสะท้อนปัญหาได้ก็แล้วแต่ครับ 076212921 อันนี้ก็คือ ท่านรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตรองถาวร จิรพัฒนโสภณเปิดใจนะครับคุยกันเพื่อที่จะเป็นกระบวนการของการช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็เฝ้าระวังท้องถิ่นของเรานะครับ
ครับ
ตอนนี้มีแนวโน้มน้ำประปาเราจะมีโอกาสขึ้นราคาไหมครับ
ก็คงต้องคืนนะฮะเรากำลัง ทำการศึกษาอยู่ว่า ตัวเลขที่เหมาะสมอยู่ตรงไหน
ครับ
นะครับก็คิดว่าประมาณที่เดือนหน้าเราก็จะมีตัวเลขออกมานะฮะ
ว่าจะอยู่ที่เท่าไร
เราก็จะมีคืนที่อะไรนะฮะ
อ๋อครับแต่ต้องขึ้นนะถ้าไม่ขึ้นอยู่ไม่ได้
ก็ต้องคืนฮะอย่างไรก็ต้องคืนฮะบอกว่าต้นทุนเราเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ ผู้ใดก็คือตอนนี้เราขาดทุนนี้ข้าวเนื้อ
ครับ ครับ
นะครับข้าวเนื้อ ก็เป็นเรื่องของ การบริหารจัดการ ใน การประปาเทศบาลนครภูเก็ตในเชิงของรัฐกิจนะครับก็ขาดทุนนั่นจำเป็นจะต้องขึ้น ทีนี้จะมีการทำเขาเรียกได้กับเป็นการทำแจ้งให้ชาวบ้านได้รับทราบล่วงหน้าไหมครับลูกกันเรือ
ครับเราจะมีการแจ้งนะฮะแต่เราต้องได้ตัวเลขมาก่อนว่าตัวเลขที่เหมาะสมตอนนี้เราจ้าง
ครับ
มหาวิทยาลัยจุฬาเป็นคนศึกษาตัวเลขตรงนั้น
อ๋อ ลงมาสำรวจนะครับความเหมาะสม
แล้วเมื่อได้แล้วก็เราจะมีการแจ้งล่วงหน้าเราถึงจะประกาศแต่เราต้องเข้าสภาก่อนเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ นอกเหนือจากเรื่องของน้ำประปาแล้วนี่ครับพอดีมีพี่น้องท่านผู้ชมเขาสะท้อนกันมาตอนนี้ที่ส่วนล่วงเขาฝากนะครับเขาฝากกันมาว่าที่ส่วนล่วงรอกาวนี่ครับท่านรองถาวร
ครับ
ห้องน้ำไม่ทราบว่าตอนนี้คือชาวบ้านก็สงสัยแล้วครับ กห้องน้ำเนี่ยตอนนี้เราได้มีการ ชาวบ้านเห็นชาวบ้านรู้ว่ามันมีการปรับปรุง ในส่วนร่วงห้องน้ำเสร็จแล้วก็ตอนนี้มีการส่งมอบงานแล้วหรือไม่พอดีชาวบ้านเขาเสนอมาว่าน้ำเข้าไปใช้ห้องน้ำเนี่ยมันเหมือนกับกรณีถ้าเป็นชักโครกเนี่ยก็อย่างกดไม่ค่อยดีต่อที่ควรอะไรแบบนี้คือเขา ก็ว่างดีกับเทศบาล
ครับ
นะครับพอดีเขารู้ว่าพอดีวันนี้ตันรองเท่าวันจะมาเลยนำเสนอควักลวงหน้าไปก็คือ
ครับ
เราได้มีการตรวจงานและส่งมอบงานแล้วมาทำไมตรวจทีทำไมส่งมอบงานทีเนี่ยเขาฝากว่าช่วย ตรวจสอบอีกครั้งนึงเพราะว่าส้วมเมื่อกับว่าทำถ่ายจะเต็มอันนั้นประการหนึ่งสอง
ครับ
กดแล้วครับไม่ค่อยลงแต่ถ้าเป็นไปได้เขาก็เรียกร้องว่าอยากที่จะให้มีกายเป็นที่หนังชักโครกอะไรแบบนี้พอคนออกกำลังกายเนี่ยคนสูงวัยจะมาเป็นหนังย่องหนังย่องในการลำบากอะไรแบบนี้อันนี้คือแนวความคิดชาวบ้านครับ
ครับ ครับ ก็ที่เราปรับปรุงไปนะฮะก็มีอยู่
ครับ
ในส่วนร่วงเนี่ยจะมีอยู่ 3จุดนะฮะ
ครับ ครับ
ก็บริเวณ โรงยิม
โรงยิมครับ
นะฮะแล้วก็ลั่ง เวทีแอโรบิกนะฮะอีกจุดนึงก็ตรงบริเวณสนามบาสนะฮะเราปรับปรุงทีนี้ในห้องน้ำเองเนี่ยเราก็จะมีชักโครกสองแบบ
ครับ อืม
หนังย่องกับหนังหลับ
ครับ
ก็มีอย่างสองแบบนะฮะ
สองแบบออกครับ
เรื่องน้ำนี่เดียวเรากำลังดูเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าระบบน้ำมันมีปัญหาอยู่นิดนึง แต่ผมอยากจะฝากอีกนิดนึงนะฮะเพราะว่าปรากฏว่าเราจะมีปัญหามาก็คือหนึ่ง
ครับ ครับ
มีคนไปพังประตู นะฮะประตูนี่เราต้องซ่อมทุกเดือนนะครับต้องซื้อมาเปลี่ยนทุกเดือนเรื่องที่ซ่อมก็คือเรื่อง
อ๋อ
สายชีด กับก๊อกน้ำเนี่ยจะถูกขโมยเป็นประจำ
อืม อื
นะฮะ
ม
เราเพราะมันจะเคยจะข้อความอนุเคราะห์นิดว่าถ้า ข้าส่วนล่วงแล้วอย่าขโมยเลยนะฮะเพราะว่าพอคุณขโมยก๊อกน้ำหรือ ไส้ชักโครกเนี่ยพอคุณเปิดน้ำมันก็จะกลายเป็น
ครับ
น้ำทิ้งไปโดยใช้เหตุนะฮะต้องข้อแล้วก็ช่วยให้ประชาชนช่วย
ครับ ครับ ครับ
ดูนิดนึงนะครับ
คือประเด็นปัญหาอยู่แต่ว่าตอนนี้ ห้องน้ำที่ส่วนล่วงตามที่พี่น้องประชาชนได้ร้องเรียนกันมาก็คือ รองถาวรก็ได้มีข้อมูลว่า ตอนนี้มีคนเนี่ยเข้าไปลักก๊อกน้ำบางสายน้ำชีดบาง แล้วก็ฝากไว้ให้กับพี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาด้วย
ครับ
นะครับเมื่อกับฝ้าตะแกรงฝ้าตะแกรงนี่ยังมีตอนนี้ยังมีคนลักเลยไหมครับ ฝ้าตะแกรง
ถ้า ยังมีอยู่
ยังมีนะครับ
ตะแกรงเล็กที่อยู่ตามข้างๆฟุตบาทอะไรต่างๆเนี่ย
ตาม จุยกาว ครับรูคุณบาลยังมีนะครับ
ก็ยังมีการขโมย ถ้าราคาเล็กอย่างดีก็ยังมีขโมยฮะ
ถ้าราคาเล็ก <laughs> <laughs> ราคาเล็กก็ยังมีขโมยอยู่นะครับ
ครับ คือตอนนี้อะไรที่มันเป็นโลหะ ของหลวงนะฮะจะมีขโมย
ครับเคยจับได้มั้งไหมครับเคยจับได้มั้งไหม
จับยามเงิน
จับยากนะ
ยาม
เพราะ
น้อยครั้งที่จะเจอนะฮะ
ครับ อันนี้ต้องอาศัย แนวคิดของตันรองถาวรนี้ต้องอาศัยว่าเราทำปรือหมายถึงว่านอกเหนือจากเรื่องของการ เฝ้าระวังแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรว่าให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนรวมกับการ เขาเรียกว่าเฝ้าระวังห่วงแหนเรื่องแบบนี้เพราะมันเป็นสมบัติส่วนรวม
พอดูแล คือตอนนี้ผมว่าไอการสื่อสารตัวนี้ก็เร็วขึ้นนะฮะ
ครับ
สามารถติดต่อไปทางเทศบาลได้อย่าง สายด่วน132 นะแล้วก็199เราสามารถแจ้งเข้าไปได้ถ้าเกิดพบเหตุอะไรนะแจ้งไปนิดนึงเราจะสามารถดูได้ตอนนี้เรามีกล้องระบบกล้องวงจรปิดถึงอบจ.ก็วางเครือข่ายไว้พอสมควรนะฮะเราก็พยายามจะตามโดยผมคิดว่าสุดท้ายเนี้ย
ครับ ครับ ครับครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเราได้เยอะนะครับ
ครับ ย้ำอีกครั้งกับ1130
1132
1132แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง
199
1132นะ199นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
หากว่าท่านพบเอ็นบางทีท่านกลัวว่าไม่อยากไปเตือนเดี๋ยวเกิดว่าเป็นพวก กลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไหวรุนไหวไล่ก็กลัวอันตราย ไม่ต้องเตือนครับไม่ต้องเข้าไปเตือนพี่น้องโทรไปเลย1132นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ
199 จริงๆแล้ว199เป็นกรณีเพลิงไหม้แต่ก็สามารถรับได้แต่
199 ครับ ก็กลับได้
ให้ดีก็คือ1132นะครับ
ถ้าให้เร็วให้ดีนะครับ1132โทรไปบอกเอ๊ะตอนนี้มันกำลังเกิดปฏิบัติการห้องน้ำกำลังถูกงัดอยู่ประตูห้องน้ำกำลังมีไม่รู้ใครไม่รู้มองไม่มองไม่รู้แต่นี่มันกำลังพังตู้เอี่ยวตู้ไปค่ายแล้วแล้วบัดเนี้ยท่านโจยเป็นรูปเป็นตาแต่ครับพออย่างไรเสียสมบัตินี้ก็คือของทุกคน
ครับ
เงินเดียวมาจ่ายก็คือภาษีของพี่น้องทุกคนไม่ว่าจะเป็นของผมคนเดียว ไม่เป็นของท่านรองถาวรคนเดียวเป็นของทุกคนนะครับเราก็เนื่อยด้วยกันในการดูแลท้องถิ่นด้วยกัน
ครับ
มาถึงช่วงท้ายๆของรายการกับท่านรองถาวรครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมพี่น้องทางบ้านบ้างไหมครับเชิญเลย
ก็ในเรื่องประเด็นของน้ำประปานะครับ
ครับ
เนื่องจาก น้ำดิบเรามีน้อยลงนะฮะ
ครับ
เราก็คุณภาพน้ำมันเริ่มต่ำลงทำให้ต้นทุนในการผลิตเราสูงขึ้นก็ฝากถึงพี่น้องนะฮะช่วยเขาเรียกว่า ใช้น้ำอย่างประหยัดนะฮะถ้าพูดอะไรแล้วก็คือ
ครับใช้น้ำอย่างประหยัด
ใช้เท่าที่จำเป็นอย่าเปิดทิ้งเปิดขวางนะฮะเพราะว่าอาจจะมองว่าต้นบางคนเขาคิดว่าต้นทุนน้ำเราคือน้ำราคาน้ำเราจะถือว่าถูกมาก
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับการประปาส่วนภูมิภาคนะฮะปัจจุบันเราเริ่มต้นที่4.75 บาท นะฮะแต่ขณะเดียวของการประปาเริ่มต้นที่10.25
ครับ
บาทประมาณตรงนั้นซึ่งตัวเลขมันจะต่างกันเยอะนะครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณท่านส่งSMS มานะครับรายการนี้ น่าดูมากเลยครับขอบคุณครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้แล้วก็ได้พบกับผู้นำก็คือท่านรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตรองถาวร จิรพัฒนโสภณซึ่งกำกับดูแลเรื่องของน้ำประปาด้วยสำนักช่างและครับทางสำนักแล้วก็มันมีเรื่องของ น้ำประปามีหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็โอกาสหน้าเราก็จะได้เรียนเชิญท่านมาในกรณีที่มีพี่น้อง สะท้อนปัญหากันมาจริงๆแล้ววันนี้พี่น้องสะท้อนปัญหากันมา
ครับ
ก็เลยก็เรียนเชิญท่านมาก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึงครับที่ได้ให้โอกาสกับรายการก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสกับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณทุกความคิด ขอบคุณทุกข้อเสนอแนะขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่เราช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันเฝ้าระวังท้องถิ่นแผ่นดินเกิดของพวกเราทุกคนให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีอนาคตเพื่อลูกหลานของพวกเราทุกคนด้วยนะครับ เกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีทำให้ดีที่สุดครับนอกจากนั้นแล้วแต่ฟ้าลิขิตวันนี้ผมกับรองถาวรก็ลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ